คำว่าขุนนางนะครับมักจะใช้กับผู้ชายใช่ไหมครับแต่ว่า ทำไมถึงใช้คำว่านางที่เป็นคำเรียกของผู้หญิงล่ะคำนี้นะครับมีที่มาตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัยแล้วนะครับเพราะว่าปรากฏคำว่าขุนนางในหลักศิลาจารึกหลักที่2วัดศรีชุมนะครับมีผู้สันนิษฐานไว้หลายอย่างด้วยกันนะครับว่าทำไมต้องเรียกว่าขุนนางนะครับท่านแรกนะครับหลวงวิจิตรวาทการนะครับท่านได้สันนิษฐานไว้ว่าสาเหตุที่เรียกว่าขุนนางก็เพราะผู้ชายเหล่านั้นนะครับเป็นผู้มีบุญวาสนาแล้วก็เลี้ยงข้าทาสผู้หญิงพูดง่ายๆก็คือมีเมียเยอะนะครับมีเมียเยอะก็เลยเรียกว่าขุนนางนะครับเช่นเดียวกับหมอบรัดเลย์นะครับที่อธิบายไว้ว่าขุนนางก็คือการที่ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวงนะครับได้เลี้ยงนางไว้นะครับความที่รักษานางไว้นั่นเองก็เลยเรียกว่าขุนนางอีกท่านหนึ่งนะครับอันนี้จะแตกต่างออกไปจากหมอบรัดเลย์แล้วก็หลวงวิจิตรวาทการคือข้อสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยท่านได้พูดว่าคือประมาณว่าเวลาจะทำพิธีอะไรต่างๆในพระราชวังเขาก็จะมีการเรียกขุนนางแล้วก็ภรรยาของขุนนางครับไปทำพิธีนะครับเขาเลยเรียกรวมๆครับว่าขุนและนางเขาก็อาจจะละคำว่าและไว้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าขุนนางนะครับอาจจะวักกันแหละนะครับแต่ว่าหลังๆมาก็เลยเรียกรวมๆว่าขุนนางเช่นในพิธี12เดือนนะครับในกฎมนเทียนบานไทยและกฎมนเทียนบานพม่าเนี่ย เขียนโดยย่อนะครับว่าหมายเรียกขุนนางไปเข้าพิธีก็คือเรียกข้าราชการผู้ชายแล้วก็ภรรยาของข้าราชการผู้ชายท่านนั้นไปทำพิธีด้วยหรือว่าในยุคที่อาจจะต้องมีการดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาก็ไปทั้งคู่นะครับก็คือไปทั้งสามีและภรรยาเขาก็เลยเรียกว่าขุนนางนะครับพูดกันติดปากนะครับจนกลายเป็นคำเรียกข้าราชการผู้ชายอันนี้ก็ ไม่มีใครยืนยันนะครับว่าข้อมูลไหนเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเนาะก็จะเป็นผู้สันนิษฐานนี่แหละนะครับใครมีข้อมูลอะไรอื่นๆนะครับสามารถนำมาคอมเมนต์ได้นะครับให้ข้อมูลกับท่านอื่นๆไว้ได้ในคอมเมนต์นะถ้าชอบช่องเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ